ของผมเป็น XPeng X9 ครับ คันนี้ตามสเปคมันจะวิ่งประมาณ 680 แต่วิ่งจริงๆนะครับ ก็จะได้ประมาณ 550 500 ประมาณนี้อยู่ที่พฤติกรรมหรือลักษณะการขับขี่ของเรานะฮะคือผม ขับโหมดธรรมดาซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างเร็ว เราจะไม่ขับแบบประหยัด เพราะเราคิดว่าเวลาเราสำคัญนะฮะมันก็จะได้ประมาณนี้แหละครับประมาณ 500 เวลาจังหวะที่เราแบบกดได้แล้วก็กดหาจังหวะที่รถหนาแน่นเนี่ยเราก็จะไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ครับ ขับแบบปกติเหมือนคนทั่วไปเลยนะครับ ไม่มีครับตัวนี้ผมตัว XPeng X9 ผมใช้งานมาหลายเดือนแล้วนะครับคิดว่ามันเหมาะกับผมนะครับ เพราะว่าผมชอบไปแคมป์ของผมเนี่ยจะเป็นลักษณะนอนในรถเมื่อล่าสุดผมไปออกทริป 2 คนนะครับ ไป 2 คนกับภรรยาเดินทางทั้งหมด 7,500 กิโลเมตรนะครับ 43 วัน ก็เดินทางทั้งหลายภาคนะครับ ก็สนุกนะครับ เป็นทริปที่ happy มากๆกับแล้วก็เรารู้สึกว่าคุ้มค่าที่เลือกซื้อรถรุ่นนี้นะครับ ชาร์จรอบเดียวครับ ก็ตรงนั้นแหละตรง hub ใช่ครับ ตรงของ EV Station Plus คือตรงเนี้ยเหมือนที่เห็นผมมีการถ่ายคลิปด้วยนะครับ คือก็ชาร์จได้แรงมากครับ ได้ขึ้นถึง 180 กิโลวัตต์ ชาร์จแรงมาก ปกติผมก็ใช้ ของ EV Station Plus อยู่แล้ว เวลาชาร์จเกือบจะทุกที่นะฮะเหมือนกับทริปที่ผมไปล่าสุดเนี่ยแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ผมไปล่าสุด 43 วัน ก็คือมีการวางแผนว่าเราอยากทดลองว่าเราไม่ต้องจองเราจะติดขัดปัญหาเรื่องสถานที่ชาร์จไหม โดยเราจะเน้นใช้ EV Station Plus นะครับ ผมก็ไป 43 วันขึ้นเขาขึ้นดอย คือไปทั่วเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้จอง แต่เราก็สามารถเข้าชาร์จได้โดยที่ไม่มีปัญหา แล้วการชาร์จทุกครั้งอ่ะคือจะบอกว่าผมสั่งกาแฟใช่ไหมครับ เราต้องหยุดพักอยู่แล้ว ธรรมชาติของคนเวลาขับรถยาวๆเราจอดพักก็คือกินข้าว ก็จะสั่งกาแฟส่วนใหญ่เวลาที่ชาร์จเนี่ยสั่งกาแฟ1แก้วเนี่ยยังไม่ได้กินนะฮะมันก็เต็มแล้ว นั่นคือตอนนี้ที่เป็นอยู่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวของ X9 เนี่ยเขาเป็น 800 โวลต์ด้วยครับ มันก็เลยค่อนข้างไวใช่ครับ ก็เลยค่อนข้างไวก็ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ไม่ได้ต้องเสียเวลารอเหมือนเมื่อก่อนที่ผมคิดว่าเฮ้ย เราไปเที่ยวลักษณะเนี้ยเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับการต้องรอนานไหมตอนนี้คือมันไม่มีปัญหาเลย ไม่ได้ติดขัดเกี่ยวกับการใช้งานเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะไปเที่ยวต่อ ที่มาทริปนี้คือคิดว่าเราวางแผนไว้แล้วว่าจะไปต่อแต่ไปต่อเนี่ยก็คือไม่ได้คิดไว้ว่าจะไปที่ไหนบ้าง เดี๋ยวออกจากที่เนี้ยครับก่อนจะออกไปผมก็จะกางแผนที่ดูว่ามันมีสถานที่ประมาณเนี้ยสถานที่ที่ไหนที่มันน่าสนใจเราก็จะเดินทางไป แล้วก็ไปต่อเรื่อยๆยังไม่รู้จะกลับวันไหน
อุ้ยเที่ยวคุ้มอ่ะ
<laughs> ก็มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมกับ EV Plaza นี่ครั้งที่2เนาะครั้งก่อนนั้นก็ไปนอนในรถนะฮะอันนั้นก็ผมชอบของทีม EV Plaza ที่เขาทำกิจกรรมนะ มันมีการวางแผนที่ดีแล้วก็เป็นกิจกรรมที่สนุกนะครับจริงๆเคยไปกับทริปหลายๆทริปเหมือนกันแต่ว่าของ EV Plaza เนี่ยคนเยอะสุด คนเยอะแล้วก็อย่างเที่ยวนี้มีมาหลายแบรนด์มากนะครับแล้วก็สมาชิกที่มาร่วมทุกๆคนนะครับ เขา happy มากนะเมื่อคืนเนี้ยทั้งคืนแล้วก็บางกิจกรรมอ่ะแป๊บเดียวคนก็กระจายออกแล้วนะอันนี้คือเต็มตั้งแต่ต้นจนจบเลยสนุกมากๆสนุกมากๆครับก็จริงๆถ้าของ EV Plaza มีอีกก็มาอีกครับประทับใจยังไงก็ต้องมาครับ